กลับมาฮอดกรุงเทพฯแล้วจ้า หลานน้อยมาอยู่นำ 10 กว่ามื้อพู้นเด้หญิงเอ้ย วันที่ 15 16 เดือนหน้าพู้นเพิ่นจั่งสิเมือเนาะจ้ะ ก็รอเปิดเทอมพู้นแหละ มื้อนี้ก็เลยอยากกินอีหยังแบบจั๊วจ๊าดอีกแล้วจ้า เดินทางมาหมดคืนเมื่อยเมื่อยหญิง รถติดตลอดคืนเลย อันว่าขับรถมาแต่บ้านนี่ตื่นมามื้อใหม่นี่เมื่อยแอแลโลด ไปเฮ็ดงานต่อก็บ่ได้ ต้องหาวันหยุดอีกจักมื้อสองมื้อเด้อจ้าทุกคน มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดย่างกระดูกอ่อน ย่างกระดูกอ่อนสูตรหมักปลาร้าของน้ำปลาร้าครูนงจ้ะทุกคน ใส่แต่น้ำปลาร้าแล้วก็หมักแบบตามใจชอบเฮาเลยเนาะค่ะ มันจะเพิ่มความหอมความนัวกลมกล่อมเข้าไปอีกจ้ะทุกคน ลองเอาไปหมักเนื้อหมักหยังลองเบิ่งเด้อจ้ะ น้ำปลาร้าครูนงสูตรนี้ใส่ได้กับต้มยำทำแกงใส่ได้หมดเลย มื้อนี้ตำบักหุ่งของเฮาฉันได้เม็ดหมากกระถินน้อยมาแต่บ้าน ไอ้ชัยเหวงปอกให้ฉันหญิงเอ้ย หอมหอมเม็ดกระถินอันนี้มันแซ่บกว่าเม็ดกระถินที่เป็นเม็ดกระถินเทพที่เม็ดใหญ่ๆ ที่ซื้ออยู่กรุงเทพฯเด้อจ้ะ เม็ดกระถินก็หอบมาแต่บ้านพู้นเด้อหญิง ตำมื้อนี้ตำใส่มะกอกสองหน่วยเลยจ้า ตำแบบร่อนๆเลย ลูกเพจถามเข้ามาหลายคนเนาะจ้ะว่าสั่งซื้อน้ำปลาร้าอยู่ไส ทักไปสั่งซื้อได้ที่เพจหลักของน้ำปลาร้าเลยเนาะจ้ะ เป็นโรงงานของเพิ่นโดยตรงเลยนะคะ แปะพิกัดไว้ให้แล้วเด้อทุกคนเด้อ ไปตำกันโลดจ้า ตอนนี้เพิ่นมีโปรโมชั่นนะคะ มีโปรโมชั่นทั้งแบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็ส่งฟรี สั่งซื้อเป็นโหลคุ้มกว่าจ้ะหญิง ฉันจะสั่งซื้อมาเป็นโหลแล้วก็อยากกินตอนใด อยากต้มอยากยำอยากตำอยากหยังก็ใส่เลยค่ะ ขวดเดียวครบจบทุกความนัวเนาะจ้ะ มาเด้อจ้า มื้อนี้มีตำบักหุ่งนะคะ แล้วก็มีนึ่งหอยแมลงภู่กินกับผักบะหลักจากใจ เฮ็ดแจ่วขมให้ไอ้ชัยเหวงกินกับย่างกระดูกอ่อนแซ่บๆ ย่างกระดูกอ่อนฉันย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันหญิง แซ่บไปอีกแบบเด้อจ้ะ เบิ่งโลดตำบักหุ่งฉันเป็นเส้นบักหุ่งสับเอง ยำเอาอ่อนอัวรัวเลยจ้า หลานน้อยยังบ่กินจ้ะหญิง ฮ้องมากินเพิ่นยังบ่หิวเนาะค่ะ แต่ว่าฉันซื้อปิ้งไก่กับปิ้งตับมาให้อยู่จ้ะ ไว้ถ้ากินกับข้าวเหนียวเนาะจ้ะ มาเด้อทุกคนเด้อ กินกันสองคนกับไอ้ชัยเหวง บ่ได้กินโดนเติบละค่ะ ย่างกระดูกอ่อนเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เลยอยากก็เลยซื้อมาเฮ็ดให้เพิ่นกินกับตำบักหุ่ง แล้วก็ได้แคบหมูมาจากเพื่อนสาวหญิงเอ้ย เพื่อนสาวอยู่ลาดพร้าวจ้า ทอดแคบหมูมาให้ อย่าเรียกว่าถุงหญิง ให้เรียกว่ากระสอบ <laughs> ว่าสิส่งข้าวปุ้นแห้งไปให้นางกินก็ทันได้ส่งเนาะค่ะ สิทักไปถามที่อยู่อยู่ ขอบคุณแคบหมูแซ่บๆหลายๆเด้อ หลานน้อยมาอยู่นำบ่แม่น 10 กว่ามื้อดอกหญิง 20 กว่ามื้อพู้นจ้ะ ลงมาวันที่ 20 เพิ่นสิเมือวันที่ 15 16 พฤษภาพู้น มื้อนี้ฉันก็หากลับมาแต่บ้านพู้นแหละ คลิปนี้หั้นถ่ายไว้แต่ดนพู้นจ้ะ เพิ่นลงมาอยู่นำป้าเกือบเดือนพู้นเด้หญิง ฉันละย้านใจจดใจจ่อย้านหลานไห้ นางก็บ่ไห้จุบเจือเด้แล้วหญิง นางเฮาบ่อยากเมือเนาะค่ะ จองตั๋วเครื่องบินให้เพิ่นก็เลยกลับไปส่งหลานอยู่บ้านเนาะค่ะ แล้วก็นั่งเครื่องกลับมา ไอ้ชัยเหวงบ่ได้ไปนำฉัน คลิปนี้ฉันถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนเมษาที่ลงมาใหม่ๆ ขอโทษขออภัยในความดองคลิปเด้อ คลิปฉันหลายหลาย เมือบ้านถ่ายคลิปได้มื้อละแปดคลิป ตัดก็บ่ทันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ขอโทษขออภัย คลิปก็เลยวนไปวนมากลับไปกลับมา มื้อนั้นอยู่บ้าน มื้อนี้อยู่กรุงเทพฯจังซี้นะ ก็อย่าฟ้าวสับสนอ่อนอัวกันเด้อ หญิงอดสาเบิ่งแน่ มื้อนี้ไปแล้วเด้อทุกคนเด้อ มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละค่ะ สำหรับลูกเพจคนใดสนใจอยากสั่งซื้อน้ำปลาร้า ทักไปที่เพจโรงงานน้ำปลาร้าโดยตรงได้เลยเด้อค่ะ เพจเพิ่นกะแปะพิกัดไว้ให้แล้วเนาะ หญิงก็ตามนี้ได้เลย ชื่อเพจเฟซบุ๊กของเพิ่นก็ชื่อโรงงานน้ำปลาร้าครูนงนั่นแหละค่ะ ใครอยากได้ปลาแดกนัวๆ ปลาแดกแซ่บก็ทักไปสั่งซื้อกับเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ มาจวดจาดฟาดบึ้มนำกัน มื้อนี้ฉันไปแล้วหญิงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ